สวัสดีครับ วันนี้ JrFarm มีความภูมิใจนำเสนอเครื่องสับฟางรุ่นใหญ่แบบใส่ทั้งก้อน ติดตั้งรถแทรกเตอร์นะครับ คุณภาพ ไม่แพ้เมืองนอก แต่สัญชาติไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แนะนำแทรกเตอร์ขนาด สามสิบสี่ แรงม้าขึ้นไปนะครับ รองรับขนาดฟางแบบก้อนสี่เหลี่ยมทุกขนาดในเมืองไทยครับ หรือจะเป็นฟางข้าวเกี่ยวข้าวนวดแบบไม่ได้มัดก็สามารถ ตัดได้สบายๆ หรือแม้แต่ใบอ้อยใบข้าวโพดก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายครับ การใช้งานก็ง่ายมากครับ ไม่ต้องก้มๆเงยๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้ไม้แหย่ แค่เอาวางบนโต๊ะแล้วก็ตัดเชือกแล้วก็ผลักเข้าไปเบาๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องแรงสูงๆก็เอาเข้าทางก้อนได้เลย ไม่ต้องผ่อนแบบนี้นะครับ อ่าแค่นี้ครับง่ายๆ อ่าไม่ต้องกลัวว่าเชือกจะดึงมือเข้าไปพันกับใบมีดนะครับ อยู่ห่างกันแล้วก็ตัดเชือกเรียบร้อยแล้ว ในทางปฏิบัติเวลาเราเอาเข้าขนาดนี้เราก็เอาก้อนใหม่มา อ่าตัดแล้วก็ดันเข้าไปงานก็จะต่อเนื่องนะครับ อ่าเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับว่าเราจะใช้เวลากี่วินาทีกับฟางหนึ่งก้อนแบบไม่มีตัดต่อนะครับ เราสามารถที่จะต่องวงขึ้นสูงได้นะครับ เข้าถัง TMR ได้โดยตรงได้เลยนะครับผม อ่าเรียบร้อยครับ อ่าจบครับ ห้าสิบสอง วินาทีออกหนึ่งก้อนครับผม
อันนี้เป็นฟางใหม่นะครับ สังเกตดูว่าความเขียวยังมีอยู่นะครับอ่าจะปั่นยากสักหน่อยนึงนะครับผมอ่าถ้าเกิดเป็นฟางเก่ากรอบๆเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวครับอ่าลักษณะชิ้นงานนี้ได้ละเอียดยิบนะครับผม